นี่แหละครับผมเหตุผลที่ว่าทำไมต้องรออายุกรงนะครับ ตัวนี้สองปีบวกแล้วนะผมอายุกรงนะครับ
ปาบเรียบร้อยครับผมเราหรือแกมพาดกำแพงครับผม หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าววัลย์นกต่อป่าภูเขาครับผม เนื้อหาสาระในคลิปนี้นะผมก็จะ พานกฝึกต่อนะครับ ออกไปเล่นให้ได้รับชมนะครับผม วันนี้เป็นวัน วันพุธที่หนึ่งนะครับผมที่หนึ่งเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ก็แจ้งข่าวอีกนะผมสำหรับคลิปนี้ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะผมก็วันรุ่งขึ้นนะครับผม ร่างกายภรรยาไม่ไหวครับผมก็ต้องได้เข้าโรงพยาบาลนะครับผมได้ นอนโรงพยาบาลเอ่อสองวันกับหนึ่งคืนนะครับ ภาวะเลือดจางนะผมเลือดจางมากนะครับผมแล้วก็ คุณหมอก็ให้ น้ำเกลือแล้วก็เข้าเลือดสองกระปุกนะครับผมก็ วันนี้นะผมออกมาก็ พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับผมแต่ร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรงผมก็เลยถือโอกาสลาพักร้อนนะครับผมลาพักร้อนอยู่ค่ายนะครับ ก็ตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับผมหาข้าวหาอะไรให้กินนะครับภรรยาก็รู้สึกดีขึ้น ผมก็ อาศัยมีเวลานะครับจะทำคลิปเอานกฝึกต่อนะครับผมไปเล่นให้ได้รับชมนะครับผมแล้วก็ จะเปิดแบ่งไปด้วยนะผมสำหรับเจ้าหลิ่วแกมนะครับผมเอาเฉพาะ สำหรับนกตัวนี้นะครับผมเป็นนกที่ อยู่ที่บ้านขันค่อนข้างเก่งมากนะครับผมแล้วก็ผมใส่พะเนียดอะไรเก่งแล้วอยู่ที่บ้านนะครับผมและก็ที่สำคัญเคยเดินทางไกลไปเล่นถึงพนมทวนนะครับผมก็เล่นนะครับหลังจากกลับมาจากพนมทวนก็มาถ่ายขนนะครับผม เอาออกเอาออกไปฝึกที่ทำงานประมาณนี้โดนฝนโดนอะไรถ่ายขนหนักตอนนี้ก็พร้อมออกอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มตามเก็บเฉลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาเจ้าหลิ่วแกมนะครับผมเอาออกเล่นให้ได้รับชมครับ
เพิ่งจะเอาตัวนั้นมาตั้งนะผมหลิ่วแกมวางท่าแล้ว กรงขวานะครับกรงขวาเตรียมที่จะส่งลงภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้อาจารย์สนิทนะครับ นี่ ครับ นะครับเสียงก็ไม่ต่างกันนะครับผม สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เท่ากับเป็นนกต่อตัวหนึ่งนะผมแต่ว่าถ่ายขนอยู่นะครับ ถ่ายขนอยู่ มุมที่แบบไม่ย้อนแสงให้นะครับ เพราะว่าเขาถ่ายขนอยู่นะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เอาเข้าพะเนียดไปเล่นให้ได้ดูนะครับ ผม วันนี้เล่นแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวดูใบหางนะครับ ใบหาง ใบหางนั้นยังเป็นหางใหม่นะครับผมแล้วก็ขน ล่างกุ้งครับ น่าจะเห็นได้ชัดเจนนะผมนกถ่ายขนนะครับ ก็พอดีนะไปถึงอาจารย์ก็จะได้ปรับตัวพอดีขนสุดพอดีนะครับผม ครับ ถ่ายใกล้นะครับผมตัวนี้ก็วันนี้จะเอาเจ้าหลิ่วแกม ชมใกล้ๆนะครับผมหน้าตานะครับผม เป็นเจ้าหลิ่วแกมคิ้วขาวนะครับผมคิ้วขาวฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นนกฝึกต่อนะครับผม ขันคูเก่งแล้วนะครับ ในพะเนียดนะครับอยู่หน้าบ้านแล้วก็เริ่มเก็บเฉลยแล้วนะครับ คลิปที่ผ่านมานะผมแย่พุ่มนะครับ แย่พุ่มให้ได้รับชมนะครับจากว่าเขาเล่นในพะเนียดนะครับคลิปนี้จะพาออกเล่นสักหนึ่งไม้นะครับผมวันนี้อยู่บ้าน ดูแลภรรยานะครับผม จะเล่นใกล้บ้านนะครับ สักหนึ่งไม้ครับผม
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะครับผมใบไม้ก็ตั้งแต่คลิปเก่านะผมกุเก่านะครับแล้วก็ไม้เศร้า ไม้เศร้านกต่อก็เอาไว้กับน้องๆทีมงานค่ายดงดวนนะครับวันนั้นไปต่อนกแล้วก็ภรรยาโทรให้กลับมาครับมีอาการค่อนข้างเหนื่อยก็เลยกลับมาแบบไม่ได้เอาของกลับมาเลยนะครับผมวันนี้ก็ รีบนิดนึงนะครับช่วงเช้านะครับ จนจนบ่ายแล้วครับผมก็ดูแลภรรยานะผมหาข้าวหาน้ำนะครับก็เลย นอนพักแล้วตอนนี้นะผมก็เลย แวบมานะครับผมทำคลิปมาฝากนะผมเอาเจ้าหลิ่วแกมมาขึ้นนะผมไม้นี้เมื่อเช้ามาซื้อ โจ๊กใส่ไข่ให้ให้ภรรยานะครับได้ยินเสียงขันนะผมในซอยนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะหามุมเอา นกนกฝึกต่อเจ้าหลิ่วแกมขึ้นนะครับผม ดูความนิ่งความหล่อครับผม ดูความนิ่งความหล่อเจ้าหลิ่วแกมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นสายไฟนะครับขึ้นสายไฟครับผม เดี๋ยวขึ้นสายไฟไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับไม่ทราบผมตัวสีฟ้า ลุ้นครับผมจะถึงหรือเปล่า
นกป่าตัวนี้ขันโยนหนึ่งกุกด้านหลังของกล้องนะครับขันโยนหนึ่งกุกด้านหลังของกล้องนะครับเจ้าหลิวก็ขันโยนบินขึ้นมาร่วมสายนะครับพอบินขึ้นมาร่วมสายนกต่อเรียกทีเดียวก็บินลงคอนนะครับยังไม่ได้แบบจังหวะรู้ว่านกป่ามีคารมหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเสียงกลางล้นๆครับผมนกป่าตัวนี้หนึ่งกุกครับผมเดี๋ยวนกลงครับ
ครับเฉลยสวยๆครับผม ของเจ้าหลิ่วแกมของนกฝึกครับผมเดี๋ยวก็ขออนุญาตติดไมค์นะครับเนื่องจากว่าเสียงรบกวนในเมืองค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่าเดี๋ยวมาฟังเหตุผลครับทำไมถึงเล่นอายุกรงเก่าๆครับผมนกนกอ่าที่จะมาทำนกต่อ เนื่องจากว่าความเคยชินของของของนกกับคนนะครับผมอายุกรงหนึ่งปีนะครับผมสามารถฝึกอ่าบางท่านก็จริงๆแล้วสามารถเอาใส่พะเนียดแล้วไปฝึกที่ป่าได้นะครับผมแต่สำหรับผมแล้วนกต่อผมมีหลายตัวอะไรประมาณนี้นะผม แล้วก็ผมก็จะไม่เร่งรีบฝึกเพื่อที่จะให้เก่งเร็วๆนะครับผมก็จะอาศัยแบบ ยิ่งอายุกรงดีเท่าไหร่ก็จะยิ่งเล่นง่ายนะครับผมนกนะเอาขึ้นไปก็ไม่นานก็ขันโยนนะครับ นกป่าก็ตอบรับนะครับนกป่าก็ตอบรับมาแล้วก็ติดนะครับผม อ่าเจ้าหลิ่วแกมนิ่งๆนะครับผมเพราะว่าอายุกรงเขาเก่ามากนะครับผมแต่ทีนี้ สมมุติว่าเราฝึกใหม่ๆนะผมอย่าเพิ่งฝึก อ่าอย่าเล่นอย่าเพิ่งเล่นแข็งเล่นแข็งความหมายของผมก็คือว่าอาจจะไม่ห่อผ้าแบบตรงเทงตรงเทงเลยนะครับใหม่ๆเราต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมก็จะคลุมผ้าเขานิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเริ่มหาประสบการณ์ให้นกต่อนะครับผมเริ่มหาประสบการณ์นะครับที่ผมจะพูดในคลิปที่ผ่านมาเสมอว่า หาก็ขาดแต่ประสบการณ์นะครับนี่คือประสบการณ์ที่เริ่มหาให้นกต่อนะครับผมการฝึกเบื้องต้นของเราที่บ้านนี่ผ่านแล้วนะครับผมใส่พะเนียดเข้าออกพะเนียดขันคูในพะเนียดเก่งนะครับแล้วก็เล่นแถวบ้านแล้วนะผมออกมาก็ จุดที่ออกมาก็ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับ สี่ห้า กิโลนะครับผมจากบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคลุมผ้านิดหนึ่งแล้วจะลองเอาเฉลยให้ครูนะครับดูเขาจะคูหรือเปล่านะครับ ยังยังบินมาด้านหลังกล้องอีกหนึ่งตัวนะผมน่าจะเป็นตัวเมียหรือว่าตัวผู้เดี๋ยวลองลองฟังดูก่อนนะครับถ้าเป็นตัวผู้เดี๋ยวเดี๋ยวก็หมายนี้ก็จะขึ้นอีกครับผม เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเรียบร้อยดีนะครับไม่ได้เอาถุงใส่นกมานะครับ วันนั้นรีบมากนะครับ ไปต่อนกกับน้องๆทีมงานนะครับไม่ได้เอากลับมาด้วยรีบนะผมภรรยาไม่ค่อยสบายนะครับผมโทรไปว่ามีอาการเหนื่อยนะครับก็เลยรีบกลับนะครับไม่ได้เอาอะไรกลับมาเลยแม้แม็ก เฉลยด้วยครับก็ไม่ได้เอากลับมาด้วยนะครับ เสียงกลางล้นๆครับผมนกตัวนี้นะครับเสียงกลางล้นๆ ขันโยนหนึ่งกุกเสียงกลางล้นๆนะครับโอ้ สวยเอาเรื่องครับผมนกสายเมืองค่อนข้างจะแข้งใหญ่นะครับโอ้แข้งใหญ่จริงๆเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆก่อนนะครับแข้งใหญ่จริงๆ มาครับผมดูเฉลยใกล้ๆนะครับเฉลยของเจ้าหลิ่วแกมนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็เอาไปเล่นนะครับเอาไปลง ทางทาง เฟซบุ๊ก นะครับผม เริ่มนับแต้มของเขานะครับ เออ ค่อนข้างสวยนะครับผม ลายนก มาดูแข้งกันหน่อยครับ แต่ผมก็พยายามโฟกัสที่แข้งให้ดูนะครับผมค่อนข้างใหญ่นะครับผม แข้งนกนะครับค่อนข้างสวย สำคัญเลยตอนนี้ไม่มีถุงใส่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาเฉลยให้เจ้าหลิ่วแกมคูดูนะครับจะคูเฉลยหรือเปล่านะครับ นี่คือนกเก่านะครับผมนกเก่าเล่นง่ายนะครับผม นกเก่าเขาจะมีความเล่นง่ายประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับผมเหตุผลที่ว่าทำไมต้องรออายุกรงนะครับตัวนี้สองปีบวกแล้วนะผมอายุกรงนะครับ ยิ่งยิ่งสามปีสี่ปียิ่งเล่นง่ายนะครับผมนก หลิ่วแกมนะครับผมเจ้าหลิ่วแกมนะครับผม สร้อยคอก็ลืมให้ดูนะครับผมเส้นขนแมวค่อนข้างที่จะแตกเยอะนะครับก็ดูที่ ที่ผมมา ให้ดูใกล้ๆเมื่อกี้ก็ได้นะครับผม เลื่อนกลับไปดูนะครับ เรียบร้อยดีครับผมถุงใส่นก <laughs> ก็เดี๋ยวขออนุญาต ฟังดูนกสักพักหนึ่งนะครับผมถ้ามีเสียงขันอยู่ก็เดี๋ยวเจ้าหลิ่วแกมขึ้นอีกครับ
ก็ขออนุญาตกลับไปตั้งหลักอยู่ที่บ้านก่อนนะครับเนื่องจากไม่มีถุงใส่นกนะครับผม ก็จะหยิบมาอยู่เห็นสำรองอยู่นะครับก็สามารถใส่ได้แต่ลืมตอนออกมานะครับ เดี๋ยวไปถ่ายทำอยู่ที่บ้านต่อนะครับผมเจ้าเจ้าหลิ่วแกมขึ้น โชว์อยู่ที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับผมเขาค่อนข้างโดดเด่นนะครับเพราะว่าจะได้ไปกลับไปดูภรรยาด้วยนะครับผมมานานก็ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นห่วงอยู่ตอนนี้นอนอยู่ครับผมให้พักผ่อนอยู่ครับ แดดกำลังอ่อนกำลังน่าเล่นนะครับ เดินทางมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะเอานกเข้ากรงรวมนะครับ เผื่อไปเล่นอีกสักไม้ครับผม เป็นนกฝึกต่อคู่อ่างหนุนอ่างสับอ่างบางยกนะครับตัวนู้นนะครับแต่เป็นนกที่หนุนอ่างบ่อยมากนะครับ มีเวลาก็ขึ้นพะเนียดนะครับผม ผมก็ฝึกประมาณนี้แหละนะครับแต่ก็ไม่ได้ รีบเร่งที่จะให้เก่งเร็วๆนะครับผมฝึกขันครูในพะเนียดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อายุกรงตัวนี้ไม่ต่ำสามปีนะครับตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเฉลยเข้ากรงรวมก่อนนะครับ ก็ จะพาท่านผู้ชมออกเล่นอีกสักไม้นะครับผมเพราะว่า เหมือนยังยังไม่สนุกพอนะครับผมเพิ่งจะขึ้นแป๊บเดียวนกก็ติดนะครับ อ่ากลับมานะผมมีแพ็คนกนะครับผมไปจังหวัดระยองอีกหนึ่งกล่องนะครับผมให้รถมารับเย็นๆนะครับนกจะได้กลางวันนี้นกจะได้กินน้ำกินอาหารเต็มที่นะครับผมกลางคืนเดินทางนะครับเช้ามาก็ถึงนายมาเข้ากรงรวมนะครับผมเดี๋ยวชมอีกนิดนึงก็พอดีนะครับผมอ่า เอานกออกจากกรงสองใบนะครับผมจาก จะแพ็ค ไปส่งอาจารย์ ก็จะได้จับตัวนี้ขึ้นเลยนะครับผม ก็เช็คดูว่าจะขันเร็วหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกหนึ่งนกนะครับผมที่ผมให้โอกาสนะครับคลิปที่ผ่านมาขันแล้วนะครับผมขันขันแล้วเรียกแล้วด้วยนะครับ
คือตัวนี้นะครับผมอ่าผมแต่งหางนิดนึงนะครับเพราะว่าเข้ากรงรวมไม่มีห่วงขานะครับ กลัวจำผิดนะครับพอดีกรงวางปุ๊บ ผมก็จับขึ้นนะครับ คันโยนแล้วนะผมหนึ่งกุกนะผมผมเบื้องต้นหนึ่งกุกนะครับหนึ่งกุกนะครับก็มีเรียกปะปายนะผมได้ยินผมอยู่ในบ้านเป็นเสียงเล็กนะครับ ที่ผมว่าเข้ามาแล้วแบบ ดุจ้องตีนกต่อนะผมแต่ไม่คูนะผมอยู่ข้างพะเนียดนะครับ เอาเจ้า อ่างเทพท่ามะกาไปเล่นวันนั้นได้สามแต้มนะผม ตัวนี้จำไม่ค่อยได้แล้วว่าเป็นแต้มที่เท่าไหร่ที่สองหรือ จำไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเราไม่มาจับกรงก็ไม่ไม่มีปัญหาผมนกตัวนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับ นี่ผมถ่ายติดกรงนะครับผม นกได้ไม่กี่วันขันนี่ก็สุดยอดนะครับผมนก มีโอกาสเก่งครับผมต้องแบบนี้นะครับผมคัดเลี้ยงแบบนี้ครับ
มาถึงหมายครับผมเรือมาถุงมาเหมือนเดิม มีนกนะครับผม เรียกอยู่แต่ตรงนี้ อาจารย์หลายท่านมาซ้อมนกเรื่อยๆนะครับผมผมก็จะลองเจ้าหลิวลองดูนะครับ ขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ติดกล้องติดไมค์นะครับ ผัดยอดเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์หลายท่านมาจะ วางวางสายไฟแน่นอนนะครับ ลมแกว่งหน่อยนะครับผม ยังไม่ขันนะครับ เจ้า เจ้าหลิว เจ้าหลิวเห็นนกป่าเรียกแล้วครับ เอาละครับผม เออนกป่ามีคารมครับ เรียกเจ้าพุทโธนะครับผม อยู่พุ่มนู้นเดี๋ยวค่อยตามไปครับผมต่อตัวนี้ก่อน ครับวันนี้ผมก็พลาดนี่อยู่นะครับไม่ไกล เดี๋ยวตามตัวนั้นไปครับผม ครับปล่อยให้เจ้าหลิวเล่นกับตัวนี้ไปก่อนครับ เจ้าหลิวก็เรียกเรื่อยๆครับผม ใช้ได้ครับผม เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ใช้ได้ครับ โอ้โห ถ่ายไม่ทันครับจังหวะ นู่นนกต่อผมอยู่เสานู้นครับ ออกมาหากันแล้ว โอ้ยมาสามเลย
อุ้ยได้ยินเสียงตีตะไลอีกอุ้ย นกเยอะครับมาอีกมาอีก โอ้ ห้าตัว แต่จะมีตัวไหนไปหานกต่อไหม อู้ เสียงคูตัวนี้ โอ้โห เสียงนกต่อผมคันโยน อยู่ไม่ไกลหรอกครับผมเสาเดียวแต่รถค่อนข้างเยอะนะครับ เย็นแล้วครับผมช่วงนี้รถ ผู้คนเลิกงานนะครับผม ผ่านกำแพงครับผมไม่รู้จะกล้าขันหรือเปล่านะครับก็ลองดูครับผม เจ้าหลิวเรียกเอานกนะครับ แต่ว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับเสียงดัง เป็นจังหวะจังหวะ ผมถ่ายเป็นจังหวะนะครับ ผ่านกำแพงก็เล่นครับผมเจ้าหลิวแกมนะครับ ได้เรื่องครับผม ครับผม มาครับผม คูแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ตัดเป็นท่อนนะครับเพราะว่ารถวิ่งผ่านพอดีครับผม เจ้าหลิวแกมครับผม อายุกลงดีครับผม รถก็ผ่านบ่อยนะครับเสียงรถรบกวน เอา ผมขออนุญาตตัดเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับ ผมก็ขออนุญาตตัดเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับเพราะว่า ป้าบเรียบร้อยครับผม รถวิ่งผ่านบ่อยนะครับ เจ้าหลิ่วแกมพาดกำแพงนะครับผม หวานเจี๊ยบ นกก็ไม่ขยับออกมา ติดแล้ว ติดแล้วแต่ว่านก ไอ้หลิ่วแกมยังเล่นนะครับยังเล่นยังคู่นะครับผม
ตอนนี้เจ้าหลิ่วแกมติดนกแล้วยังเล่นยังคูนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอานกลงนะครับ ตั้งกล้องไว้ครับผม <laughs> เนี่ย อ่ามาดูเฉลยครับผมจังหวะที่ผมเดินไปเอา เจ้าหลิ่วลงนะครับผม พอดีรถผ่านเยอะนะผมก็เลยตัดภาพบอกเลยนะครับ ก็ผมจะห่ออย่างนี้กลับบ้านเลยนะครับนกเสียงค่อนข้างโตนะผมเฉลยตัวนี้นะผมเฉลยเจ้าหลิ่วตัวนี้ จะเป็นนกเสียงยังไม่ไม่เต็มแต่เสียงค่อนข้างโตเพราะดูสังเกตที่ตานะตาจะออกเหลืองๆอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมก็จะพาคลุมเจ้าหลิวแล้วก็ไป เจอกันที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับนกอยู่ตรงบริเวณนี้นะผมจุดนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะ มีนะผมมีด้านฝั่งนี้เสียงเรียกดันๆนะผมน่าเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีนกคารมดี จุดที่ผมต่อตัวนี้แต่ว่าคนละตัวนะผม ตัวนี้ก็คือตัวที่เข้ามาคูกันบนสายไฟหลายๆตัวนะผมที่ไล่คูกันนะครับเสียงตัวโตนะครับผมตัวนี้ ดูเบื้องต้นนะครับผม พวกแข้งพวกอะไรสมบูรณ์ดีนะครับผมเดี๋ยวก็ขออนุญาต กลับบ้านเลยแล้วกันนะครับก็ไม่ได้เอา ถุงมานะครับผมก็จะกลับประมาณนี้นะครับ มาครับถึงบ้านครับผม นกยังวัยรุ่นนะผมตาจะออกเหลืองๆอยู่นะครับ เสียงค่อนข้างโตๆอยู่นะแต่เสียงยังไม่เต็มนะครับเสียงคูนะครับค่อนข้างโตๆอยู่ครับผม แข้งค่อนข้างใหญ่นะช่วงนี้นกสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ นกอิ่มสมบูรณ์ ขออนุญาตเข้ากรงรวมไปก่อนนะผมวันนี้ก็มีส่งสองตัวพอดีผมแยกกรงนะครับ นี่หางยังไม่เต็มตัวนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ในกรงรวมจำได้แน่นอนนะผม ตัวที่ได้แต้มแรกกับแต้มสองไม่มีห่วงขาที่เหลือมีห่วงขานะ แต้มสองจะหางไม่เต็มนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นกรงเลยเผื่อขันนะครับเผื่อขันเร็วนะครับผม เอาปีนบันไดครับผมขึ้นกรงรวมครับ โอ้ ผมปล่อยไว้วันนี้ก็สองนะครับผม ปล่อยแบบ ปล่อยไปเนี่ยแล้วหาตัวใหม่มาเลี้ยงนะครับ อยากเลี้ยงตัวไหนก็เลี้ยงครับผมแบ่งได้ให้ เอฟ ซี ตัวไหนก็แบ่งไปนะครับผมชุดนี้ก็แบ่งให้นะครับผม สายเมืองนะครับสายเมือง มีบัวแต้มด้วยตัวนี้ จะริวแกมครับผมส่วน อ่างหูพลิกยังไม่เอาลงครับ แย่ไว้ครับผม กะว่าจะเอาลงมาถ่ายจุดภูให้รับชมท้ายคลิปครับ อ่างหูพลิกก็ยกนี้ไม่อ่างนะผมแล้วแต่ยกเขานะครับ แล้วแต่ยกเขานะครับ ตัวเดียวกันที่อ่างซ้อนหน้านะครับ บางยกก็อ่างยาวๆนะครับผมแล้วแต่จังหวะเขานะครับ ตัวนั้นตัวคอนบนอ่างหุบพลิก ตัวสองชาน เจ้าหลิวแกมนกฝึกต่อนะครับผมที่เปิดแบ่งในคลิปนี้นะครับ ก็เดินทางมาถึงท้ายรายการนะผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ จากที่เคยไปเที่ยวป่าสนุกสนานนะครับผมเวลาผมออกคลิปทำคลิปนะครับผมมา สร้างความเพลิดเพลินให้นะครับผมแล้วทีนี้ต้องกลับมานะครับผมเล่นแบบ สายเมืองที่ไม่ค่อยคุ้นเคยในคลิปนะครับผมก็ ยัง ก็ขอบคุณที่ยังคงให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็บ่าววันเองก็ ก็เรื่องของครอบครัวนะครับผมเรื่อง เจ็บไข้นะครับผมก็ต้องดูแลกันนะครับก็อยู่ด้วยกันกับสองสองคนกับภรรยานะครับผมเมื่อก่อนนะครับผมพาไปป่าภูเขาก็จะไม่มีเวลาฝึกนกนะครับ พอปรับเปลี่ยนมารูปแบบนี้นะผมเพื่อที่จะดูแลภรรยาแล้วก็ต้องแบ่งเวลาเพื่อที่จะฝึกนกแล้วก็แบ่ง เอฟ ซี นะครับผม ก็เยอะนะครับผมที่โทรมาบ่าววันอยากได้นกพร้อมฝึกนะครับผมก็เอาเหตุผลหลักๆเลยนะผมนกพร้อมฝึกที่เริ่มจดครูได้ใหม่ๆนะครับจะเรียกว่านกพร้อมฝึกนะครับผม บางตัวย้ายเจ้าของไปนะครับผมเขาจะเกิดการ drop บางตัวสองเดือนสามเดือนก็มีนะครับผม อ่าอยู่กับเจ้าของเก่าบางท่านไม่ค่อยรู้หรอกนะครับผมก็ อ่าเอาง่ายๆก็อาจารย์เล็กชลบุรีนะผมแบ่งกลับมาให้ผมนะครับอยู่กับอาจารย์ก็ครูกันหมดแล้วนะผมกลับมาอย่างนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมตัวถ่ายขนอย่างนี้นะครับผมส่วนตัวผมแล้วผมรู้นะครับผมนก บางตัวพร้อมมากคึกนะครับผมอยู่นู่นนะครับผมสภาพดี มานี่บางตัวก็ drop บางตัวก็เล่นต่อเนื่องแต่สภาพถ่ายขนนะครับผมต้อง แต่สภาพถ่ายขนนะครับผมก็มีปากเสียงบ้างแน่นอนแต่ว่าจะฝึกต่อเลยไม่ได้นะครับผมต้องรอขนรออะไรนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็ตั้งใจเอาเจ้าหลิ่วแกมนะครับผมไปเล่นให้ได้รับชมเมื่อก่อนก็มีแต่แบบว่าอ่าจดครูแล้วก็แบ่งถ้าชอบก็ โทรมาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็อาศัยเวลาช่วงช่วงบ่ายนะครับผม อ่าเอาเจ้าหลิ่วแกมนะครับผมที่ผ่านการฝึกที่ผมฝึก ที่ผมฝึกผ่านเรียบร้อยนะครับผม พร้อมที่จะตามหาประสบการณ์ให้นกนะครับผมก็เอาออกให้ได้เอาออกเล่นให้ได้รับชมนะครับผมก็ติดนกมาสองนกนะครับผมสำหรับเจ้าหลิ่วแกมนะครับผมเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับผมส่วนพาราของเจ้าหลิ่วแกมนะครับผมบ่าววันก็ขออนุญาตนะครับผมแจ้งแจ้งเลยนะครับผมขออยู่ที่ยี่สิบห้าใบแดงนะครับผมเออบ่าววันนกเพิ่งจะติดเฉลยได้ไม่เท่าไหร่ทำไมแบ่งแพงนะผมก็อย่างที่ผมบอกนะผมนกอายุกรงต้องสองปีนะครับผมถึงจะเริ่มหาประสบการณ์ให้ได้แบบเต็มเต็มที่นะผมก็อย่างนี้แล้วเริ่มหาประสบการณ์นะครับผมเริ่มนับแต้มให้เขาได้เลยนะครับอยู่กับผมนี่ช่ำชองแล้วนะครับผม ก็ถามว่าบ่าววันอยู่ไกลนะครับผม ลดให้ได้ไหมก็ก็ก็ได้นะผมโทรมาคุยนะผมศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับผมยังไงก็มิตรภาพนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เจ้า อ่างหุบพลิกนะครับที่ซ้อนหน้าให้ได้ฟังนะผมเขาก็ไม่ได้อ่างทุกยกนะครับผมอย่างท้ายคลิปก็จดครูให้ดูนะผมก็ไม่อ่างเลยนะครับผมก็มีนะครับ ถามว่าแบ่งไหมนะครับผมเจ้าอ่างหุบพริกเจ้าอ่างเทพพระมกานะผมเป็นนกต่อเก่าๆตัวหนึ่งนะครับผมที่ติดเฉลยดีนะครับผมก็แบ่งอยู่ที่ห้าใบเทานะครับผมทำไมถึงห้าใบเทาครับบ่าววัลย์นะครับ คือผมเน้นเน้นที่ว่ามีความพิเศษ เข้ามาเสริมนะครับผมพวกนกต่อก็ตัวอ่างเทพท่ามกาตัวนั้นก็จะคู่อ่าง อยู่ในพะเนียดจะอ่างดีนะผมอยู่อยู่บ้านก็มีอ่างบ้างสองคำสามคำนะครับผมแต่ถ้าได้ขึ้นพะเนียดไปต่อตัวนั้นจะอ่างดีมากนะครับผมแล้วก็อ่างหุบพริกก็จะ ค่อนข้างที่จะอ่างบ่อยเหมือนกันนะผมให้ได้ให้ได้รับฟังแน่นอนนะผมก็เป็นนกต่อตัวเก่งตัวหนึ่งนะผมสำหรับเจ้าอ่างพริกนะครับคลิปนี้ก็ได้อำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับพบกับบวันนกต่อป่าภูเขาได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
ปาบเรียบร้อยครับผม